สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขวัญใจ2ที ราชาสูบนอนครับคุณผู้ชม พบกับผมเช่นเคย วันนี้มาใน EP พิเศษครับ มีรถที่สร้างขึ้นมาทั้งหมด 3 ลำ พร้อมส่งแล้วนะครับ บางลำก็ที่ยังไม่ใส่ตะกร้าเพราะว่าแอบซิ่งนิดนึงนะฮะ เป็น EP พิเศษครับ รีวิวทีเดียว 3 คันรวดนะครับ แต่ละคัน character ไม่เหมือนกันนะครับบางคันมีการทำงานที่เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเช่นคันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะฮะไปที่ปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยองนะครับคันนี้เป็นในส่วนของรถที่มีสตาร์ทมือนะฮะไปติดนะฮะทุกจุดสตาร์ทมือ นิ้วเดียวติดนะครับท่อสูตรฮะจะไม่ตัดเลยนะฮะคลิปนี้ยาวๆเรียวๆแล้วเดี๋ยวจะล้างอันนี้ยังไม่ได้ล้างครับเอาไปลองทดสอบการขับมาเราฟังเสียงท่อกันไฟเลี้ยวติดหมดนะฮะแล้วมาต่อกันที่ชมพูนมเย็นนะครับคันนี้อยู่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพเดี๋ยวช่วงวันที่10คงจะมาเอานะฮะก็สีสวยในระดับหนึ่งนะฮะก็ถือว่ามีเอกลักษณ์จากเครื่องเป็นหัวใจอัลฟานะครับเสื้อสูบเป็นของอัลฟาหมดเลยเรามาฟังเสียงเครื่องสตาร์ททีเดียวจะติดไหมเครื่องเย็นๆนิ่งๆนะฮะท่อได้ผ่ามาแล้วนะผ่าจากเจ้าของเดิมผ่านเดินนิ่งๆนะฮะมาอีกคันหนึ่งครับคันนี้เป็นรถผู้หญิงนะครับเป็นรถปั้นเพื่อพ่อรถน้องต่ายนะครับก็3 เดือนเต็มนะครับไฟออนไม่ติดเพราะว่าเขาตอกสายออกนะครับฟังเสียงเครื่องครับคันนี้เครื่องนิ่มๆฮะต้องจูนคาบูนิดนึงเดินเบานิ่งๆนะท่อไม่ได้ผ่าระบบเบรกฮะติดทุกจุดเหมือนเดิมโอเคสวยงามครับ